อืมได้ได้เดี๋ยวไปเจาะให้
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีใส่สะดืออ่างล้างหน้า เนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้
การวัดให้หน่อยดิกี่เซน
ฮะ
วัดให้หน่อย
อ้าว
อืมไม่พังนะ
ฮะ
แนวเลย รูกลาง จะสิบ ห้า
สิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงเอาเข้าเยอะ เอาตั้งแต่สิบเซนถึงสิบสามได้ อยู่กลางนะดูเนี่ย สิบเอ็ดถึงสิบสามได้อยู่
แล้ว ระยะ ข้างบนกับอันนี้
ไปเยอะไปเลย สิบประมาณสิบห้า สิบสี่ครึ่ง
สี่ครึ่ง
ดูนี่นะ
อืม
นี่ครับสะดือแบบเป็นน็อตตัวเดียวนะ น็อตยาว เนี่ยน็อตยาวตัวนี้ เนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ข้างบนเราจะร้อยจากข้างบนลงมาเราใส่ตัวนี้ เนี่ย แบบนี้เลย เราตั้งอ่างขึ้น แล้วเขามาใส่แล้วเขาใส่ผิดเขาเอายางไว้ในอ่างท่านผู้ชม เนี่ย มันก็ไม่อยู่เลยสิ พอมันอยู่มันก็จะเหม็น คราบน้ำคราบตะไคร่ที่เราใช้น้ำมันก็จะ หมักหมมอยู่ตรงยางเนี่ยมันก็จะเหม็น เหม็นเหมือนขี้เหมือนเศษอาหารเลยเนี่ยอย่าแบบนี้นะ ท่านผู้ชม เนี่ยดำๆเลยไหมที่เขาเอายางมาใส่แล้วก็ยาซิลิโคนไว้ ตัวนี้จำเป็นสำคัญมากเลยเวลาเราใช้งานอ่ะ มันจะหมักหมมสิ่งสกปรก อย่างเช่นเวลาแปรงฟันยาสีฟันเส้นผมหรือว่าน้ำยาล้างมือหรือว่าสบู่ มันจะขังตัวนี้มันจะเหม็นมีกลิ่นเหม็นมาก วันนี้จึงมาทำการแก้ไขเนี่ย ใส่แบบนี้ไม่ต้องใส่ยางนะตัวนี้ไม่ต้องใส่ยาง ยางเข้าไปเลย เนี่ย แล้วด้านหลัง ยางเขาใส่ด้านหลังใส่แบบนี้ แล้วใส่น็อตตัวนี้ นี่เลย เนี่ย ทีนี้เราก็จะขันน็อต ไขควง ไขควงแฉกก็ได้แบนก็ได้ เนี่ยแหย่เข้าไปเลยมือก็จับข้างหลังไว้ หมุนเข้าไป อืมแน่นพอแล้ว เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้หน้าตามัน แค่นี้เองสำหรับการใส่สะดืออ่างล้างหน้าครับง่ายๆ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ